แล้ววันนี้เราจะมาพรีวิวรองเท้า adidas COPA PURE Gen ที่ สอง League FG หรืออีกชื่อเรียกหนึ่งที่จะจำง่ายๆเลยสำหรับฝั่ง Adidas ก็คือตัวจุดสามนั่นเองนะครับ สีที่เราถืออยู่เนี่ยมันอยู่ในคอลเลคชัน Energy Strut มาในชุดสีอย่างเป็นทางการก็คือตัว Shadow Red White แล้วก็ Solar Yellow นั่นเอง ซึ่งตัวเทคโนโลยีหลักของ Silo Copa Pure เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สาม จุดแล้วคือ Upper นะ Fusion Skin โดยรวมเนี่ยเราจะเห็นลาย สาม มิติเนี่ยทั่วตัวรองเท้านะครับ ซึ่งมันเป็นโซนที่ใช้ชื่อว่า Pure Touch นะครับปลายเท้าเขาจะปรับมาใช้หนังลูกวัวแล้ว แล้วก็ด้านหลังส้นเท้าครับมี text โลโก้คำว่า Copa นะ พร้อมกับโลโก้ Adidas ในส่วนของภายในรองเท้าอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะ soft ถอดไม่ได้นะครับ ตัวสุดท้ายเลยก็คือชุดพื้น Torsion Frame ของตัว Copa Pure มาในชุดสีขาวแบบเต็มแผ่นนะครับ พร้อมกับชุดปุ่มสี Solar Yellow และนี่คือภาพรวมการ Unbox แล้วก็ Preview รองเท้า adidas COPA PURE Gen ที่สอง League FG